สวัสดีครับ เช้าวันนี้เนาะเราก็จะไปเที่ยวที่กาญจนบุรีกันตอนนี้ก็คือมา รอขึ้นรถตู้เนาะรอบตี 5ที่บขส.ที่หมอชิต เดี๋ยวว่าไปดูกันเลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือนอนยาวไปถึงกาญจนบุรีเลย ก็จะให้ดูภาพระหว่างทางนี่ไงก็จะมีไอ้เต้านักเรียนนะครับ ที่นั่งรถเข้าไปเรียนในเมือง ตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางก็คือแบบนั่งรถเหนื่อยนิดหน่อยนะ ต้องบอกว่านิดหน่อย เพราะว่าแบบเป็นทริปที่ไปคนเดียวแล้วสนุกมาก เราไปถึงบขส.การแล้วนะครับ ดูบขส.การก็คือ feel แบบย้อนยุคเวอร์ทุกคนแบบสวยมาก แต่ว่าเสียดายเราไม่ได้ขึ้นรถบัสที่เป็นรถบัสพัดลมเราได้ขึ้นรถบัสแอร์คันที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือเห็นปะนี่แหละโอ้โหก็แบบไม่ได้ feel แบบ feel อะไรล่ะ feel แบบย้อนยุคเนาะเดี๋ยวไปให้ดูในตัวบขส.การก็จะแบบ ยังมีความเป็นเก่าอยู่ แต่ว่าก็คือโอเคนะ แบบอนุรักษ์ดีนะชอบ เราก็จะนั่งรถแล้วก็มาถึงทองผาภูมินะครับ แบบนี้เลยรถเหลืองแบบนี้ นี่คือตลาดทองผาภูมิ รถออกแล้วเราก็ไปปิล็อกอิต่องกันเลย อันนี้ระหว่างทางให้ดูแบบชิวๆไปก่อน สวยปะ ก็สวยนะ แบบทางก็กำลังทำเนาะ ก็เลยจะมีอะไรที่แบบยังไม่เป็นที่เรียบร้อยเท่าไหร่ ตัวนี้คือลุงเขาจะจอดให้ชมวิวเนาะ ก็จะเป็นวิวเขื่อน หลังจากนั้นเราก็จะไปที่อิต่องกันเลย
ตอนนี้นะครับถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวแล้วก็ไปกินหมูกระทะไป เดินเล่นในหมู่บ้านกัน ที่พัก อยากให้ไปดูข้างนอกนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูถ้าไม่ขี้เกียจ เจอกันที่หมู่บ้านอิต่องในช่วงเวลาเย็นเนาะเราก็จะเดินถ่ายรูปกัน วันนี้ก็ได้พบเจอกับพี่สาวสองคนที่มา เป็นเพื่อน อันนี้พี่ต้น
ติดต่อได้นะชาย
สวัสดีจ้า <laughs> บรรยากาศในหมู่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้ Enjoy สำหรับทุกคนที่ชอบธรรมชาติโน่นก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟเนาะ หมอกก็จะลงแบบนี้ เกือบตลอดทั้งวันเนาะถ้ามีฝน หน้านี้ก็จะเป็นเหมืองปิล็อกเดี๋ยวก็จะไปเดินเล่นๆรอเดี๋ยวสวยตรงไหนเดี๋ยวก็จะถ่าย ให้ทุกคนได้ดูกัน
ที่เห็นอยู่นี้คือหมอกหน้าห้องนะครับ ก็คือเรานอนระเบียง แล้วก็แบบปีระเบียงเนาะก็เปิดออกมาก็แบบเห็นหมอกแบบนี้เลย ดูความสวยที่สุดเลยครับ พอตกเย็นก็กินหมูกระทะแล้วก็เมาหลับกัน ตื่นกันแล้วทุกคนเราก็จะไปชมวิวในหมู่บ้านอิต่อง แล้วก็เที่ยวในหมู่บ้านกันนะครับ
ถ้าไม่พบโดนจับผมไม่รู้นะผม
ไม่เป็นไร
เป็นคนพื้นที่นะ
นี่เราจะไปช่องเขาขาด
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราจะไปชม ทหารพม่ากัน
แต่ห้ามถ่ายค่ายเขาดิ
ได้ครับถ่ายได้แค่นี้เนาะ
ดูค่ายเขาดิโคตรเท่เลยเห็นไหมเนี่ย
นี่
ไอ
ไปเที่ยว
ไม่เขาไปได้เขาแลกบัตรไปได้
เป็นเขาอย่างนี้มันยังแบ่งได้เนาะ อยู่อะไรวะ หนองคายอ่ะ ที่พอเวลาน้ำขึ้นต้องเป็นของเราน้ำลดต้องเป็นของเขาอ่ะ
หรอ
เออแผ่นดินอ่ะ ที่มันจะมีเนินเนินทรายอ่ะ
แต่ผมมาไปลำบาก
ตัวนี้ก็จะเป็นชายแดนฝั่ง พม่านะฮะ นี่ก็จะเป็นฝั่งไทย ประมาณนี้ ดูวิวสวยๆกัน เดี๋ยวคุณพี่จะพาไปเที่ยวน้ำตกลึกลับกันนะ ลึกลับมาก ไม่มีคนเลย ดูซิว่ามันจะลึกลับแค่ไหน โอ้โห ดูทาง น้ำตกลัก ที่ตก น้ำใสมาก
พี่กระรอกนะครับ เจ้าของที่พักก็พาพวกเรามาเที่ยวที่น้ำตกหายโศกนะครับ ที่หมู่บ้านอิต่อง ซึ่งเป็นน้ำตกลับนะครับ ที่น้อยคนที่จะรู้จัก พอตกเย็นวันก่อนกลับนะครับ ก็มาดื่มฉลองอำลาให้กับทริปนี้กันนะครับ
สุดท้ายก็ถึงวันที่เราจะกลับกันแล้วนะฮะ ก็จะคือแบก กระเป๋า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกับพี่สาวที่เพิ่งเจอกันเมื่อวานนะฮะ ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นตลาด ก็มีคนขายของอะไร แดดดีมา3 วันแล้ว
โอเค เราจะกลับกันละ ก็คือที่พักที่เราอยู่ก็คือจะมีน้ำตกทั้งวัน ตรงนี้ เห็นไหม คือน้ำนี่จะตกตลอดเลย แล้วก็ นอนนี่ได้บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวที่พักดีรีวิวให้ฟัง เพราะว่าเราพักที่มิงกะลาบาโฮมสเตย์ ซึ่งเป็นโฮมสเตย์ที่ โอ้โห ถ้าดูใน story IG ก็จะรู้เลยว่าโอ้ย สุดๆ โอ้ยกลับกันแล้ว ประมาณนี้เลย
ไว้เจอกันใหม่ครับ หมู่บ้านอิต่องถึงวันที่เราต้องไปแล้ว ขอบคุณนะครับ เจ้าของโฮมสเตย์มิงกะลาบานะครับ และก็ร้านอาหารโกโก้นะครับ ที่คอยต้อนรับและก็บริการอย่างดีเลย ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ พี่ๆที่นี่น่ารักมากเลยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ พบเจอแต่ สิ่งที่สวยงามคือธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ขอให้ธรรมชาติเยียวยาทุกสิ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับโจอี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ